ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว แล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราพอเพียง เราไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอเพียงนะ ฉะนั้นก็เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
จากพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับการพอมี พอกิน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ระบบการศึกษา เพื่อเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตของนักเรียน บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนชุมชนดูนสาดยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนดูนสาดจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 732 คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 43 คน บริหารงานโดยนายโชคชัยเรืองแหล่ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดูนสาด และนางศศิธรวงเวียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดูนสาด ภายใต้วิสัยทัศน์ว่า ภายในปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนชุมชนดูนสาดจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวสู่สังคมโลกด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมท้องถิ่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง โรงเรียนน่าอยู่ ครูเป็นมืออาชีพ การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพ บนแนวทางการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้ม ไหว้ ทักทาย มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียน ประพฤติดี มีมารยาท รักการออม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง เพื่อให้เกิดความพอมี พอกินของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักการความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนมีคุณธรรมเป็นกรอบในการดำรงชีวิต โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดภาพความสำเร็จ และผลงานของความภาคภูมิใจในแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้แก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษาในทุกสถานการณ์ เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการครองตน ครองคน ครองงานให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหารได้อุทิศตนในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ใช้นวัตกรรมบริหารตามรูปแบบดูนสาดโมเดล มาใช้ในสถานศึกษา จากการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ การประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2565 ถึง 2569 การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับดีเยี่ยม รับรองโดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา รางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 ประเภท สถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลนิเทศภายในรูปแบบจดหมายข่าว ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ครูมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการจัดหา ผลิต และเผยแพร่สื่อการเรียนการสอน จากผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า โอเบกออวอร์ด ครั้งที่ 11 รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2566 รางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ระดับชั้น มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล เหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียน โรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์ มีนักเรียนจำนวน 723 คน มีนักเรียนแกนนำจำนวน 70 คน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยกลุ่มนักเรียนแกนนำได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันจนเห็นผล ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก นักเรียนโรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น โดยคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ระดับชั้น มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัล เหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์ เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตพร้อมทั้งขยายผล และเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรม การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์ได้มีการจัดอาคารสถานที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์มีบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู และน่าเรียน มีความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก โดยให้การสนับสนุนตามโอกาสที่เหมาะสม มีการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารเรียนและอาคารประกอบ ให้อยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย นอกจากนักเรียนจะได้ใช้ประโยชน์แล้ว ยังทำให้ชุมชน องค์กร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ อาคารสถานที่อีกด้วย ฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนชุมชนดูนสาดมีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีวิทยากรรับผิดชอบ มีการพัฒนาและประเมินผลการใช้ฐานการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนการสอน เสริมสร้างองค์ความรู้ และลักษณะนิสัยพอเพียงของนักเรียน จำนวน 5 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 รักนาฏศิลป์ ฐานการเรียนรู้ที่ 2 คหกรรมนำชีวิตด้วยวิถีพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ 3 สมุนไพรห่างไกลโควิด ฐานการเรียนรู้ที่ 4 คุณธรรมนำชีวิต ฐานการเรียนรู้ที่ 5 ทรายโชว์ จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนชุมชนดูนสาดพร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับบุคคลและหน่วยงานที่สนใจในการศึกษาดูงาน ซึ่งในแต่ละฐานการเรียนรู้มีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำที่มีองค์ความรู้อย่างถูกต้อง สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐานการเรียนรู้ และมีการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนแกนนำ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการขับเคลื่อนองค์กร และสถานศึกษา ให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารงาน และการดำเนินการต่างๆ จนสามารถขยายผลให้ความรู้ ความเข้าใจให้กับโรงเรียนเครือข่าย โดยมีการวางแผนการดำเนินการร่วมกันอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการศึกษาดูงาน และสร้างเครือข่ายองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ผลความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกัน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชนหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้รับการยอมรับและให้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนกระทั่งทำให้ชุมชน หน่วยงานภายนอก สถานศึกษา เครือข่ายได้เห็นคุณค่า ยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริม และสนับสนุนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ โครงการร้านพอเพียงโรงเรียนชุมชนดูนสาด โครงการฝึกทักษะอาชีพ ตัดผมสร้างอาชีพ โครงการฝึกทักษะอาชีพ ปลูกผักปลอดสารพิษ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมฟันสวย ยิ้มสดใส ด้วยมือเราในเด็กวัยเรียน การเรียนรู้นอกสถานที่ เกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนรู้นอกสถานที่ EM บอลพอเพียง ดังนั้นผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงมีมติให้สถานศึกษาเข้ารับการประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สู่การพัฒนาสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ และนี่คือผลสำเร็จและความพร้อมของโรงเรียนชุมชนดูนสาด พวกเราขอความเมตตาจากคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอขอบคุณครับ